หาบคือเก่าหั่นแหล้ว
เอา
อืม
หาบจนจนไม่ขั้นเอ็นพุ่นน่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พอสวัยพารวยครับ FC กับผมตามแม่ยามนะครับ แม่ยามดีเข้าทั้งบนทั้งล่าง 9661 ครับ FC ครับผมอ่ะมือนี้ก็มาหอดมาถึงบ้านแม่ยามแล้วครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ มักกะจัดขัดกระพานนะครับเนาะมักชอบกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับเด้อ FC ครับผม มาถึงเป็นที่เรียบร้อย บ้านแม่ยามดีครับ FC ครับ มาเทแรกเพิ่นบ่อยู่ข้าไปเกี่ยวเขามาบาดนี้มาฟังแม่ยามเพิ่นที่บอกสู่ฟังกับได้ยินว่าโฮหึมหึมอยู่ ปัดโทปัดโทอยู่ว่าสันว่ามันอีหยังคือปัดโทแห้งแท้ว่าสันว่าเอ้อเอาครับ FC ครับผมเอ้อ
วันนี้มันก็สิหาบไปได้
โอ้หกเก้า
อืม
เออ
ไปทา
ฝัน
ฝันไปหาบน้ำสางเก่า
เออ ไปทาเอาน้ำบัด
สางโบราณเออ
ไปทาเอาน้ำคนละอ้อมน้ำสางเนี่ย
โอ้ไปหาวน้ำ
เออ
อืม
อ
คื
ม
สะ
นทาเอาน้ำวันเถอะ
อ่า
เป่ากันอยู่หันบานนี่แล้วไปเรียอันสร้างน้อยนี่เพิ่นไม่เจ้าพี่จอบอยู่เด้เพิ่นว่า
เออ
โอ้ มีเสียงเว้าขึ้นมา
เออ เสียงน้องชายเจ้าของนี่ล่ะ
อืม อ่า
จำได้ว่าบะ
เออ
อันเพิ่นบอกเลขแล้วว่าซั่น
เออ
ที่
ตัวใดล่ะหกเก้าว่าซั่น
ปาดโถ
เออ
โอ้ย
แสนขนาดเลย
เต็มเต็มเลยตัวนี้
อืม เต็มเต็มเลย
เออโอ้ได้ทั้งหมดทั้งรางว่าตีแม่
นั่นเด้
ปาดโถ
นี่นะ อยู่ไสล่ะ
พี่
เอานี่ดิ
โอ้ดิ
ไอ้กับผู้
เออ
บอกอันเก้าหนึ่งว่าหั่น
อ่า อ
เออื
ม
คือ
เอาพี่น้องงวดที่ผ่านมาหัวเก่าว่าท่าน
เออ
เบิ่งดูแม่โอ
นั่นเด้เอา
แต่ว่าเลข้ขาบว่าตีแม่
โอ้ยว่าเลขหาบคักๆแล้ว
โอ
เออ มันหาบมาเลย้ดิ
ได้หาบน้ำไหม
เออ
ผู้ได้หาบคู่ไปไหม
เออ
โอ้ ออกหกเก้าหกเลย
อืม
ปาดโถพี่น้องเอ้ยอ่า
เออ
ได้มาทางบนทางล่างขอโทษ
มัน จับจับมึงขอยจับได้เพราะว่าเลขเก่ามีแล้วมันก็เลย
อ่า
อ่ะ
จับ
อื
เก้าเจ็ดเก้า
ม
เก้าเจ็ดเก้าแปด
ไว้หัวขึ้นไว้หัวลงอยู่หันเตี้ย
เออ
มันดันไปเป็นเก้าหกอีกบาท
เออ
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 โอ้
จับลักได้ติอันนั้นบ่ถือซับบ่ถือ
เออ
เอ
ซื้อๆจังใดก็ได้
อ อืม
เอาเอาบายนี่พี่น้อง
อืม
งวดเก่าผ่านไป
อ่ะ
อืม
เอางวดนี่เป็นจังไดแม่
งวนแหง งวนแหงฝันคักบัด
โว้
หือหือหือ
ว
แต่ว่า
เอามานี่
อืม
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้โตเด้อบ่
มานี่ก่อน เอามันเป็นไง
ตีอยู่เด้อ
อืม
เฮ้อ
ได้หาบคือเก่าหั่นเด้อ
เอา
อืม
หาบจนจนไม่คาดเอ็นพุ่นน่ะ
โอ้
ปาโทหาบคักหาบแน่
หาจังได๋ล่ะบาดนี้
ตื่นก็ไม่ได้เก็บบายอยู่ดิ
ปา
โอ้โถ
โท
สิหาบแต่บ้านเฮาสิไปบ้านหนองย่างแต่โอ๊ยปวดเลยตัว
โอ
เออ้
ปวดนี้นะ
เออ
อ่ะ
สิไปบ้านหนองย่างนั้นลาดไปน้องเสียตัว
เออให้มักไว้ละ
เออ
อ่ะ
ว่าสั่งฝัน
หาบยังไงแม่หาบยังด่ะ
ว่ามันมันยังแต่ว่าหาบว่ามันน้ำมันเข่านี่แหละ
โอ
จำบ่ค่อยได้
ว้
้
อัน
า
มันหนักแห้ง
นักไกลน่ะ
โอ
อืม
ไม่ข้านเอ็นลงทั้งสองทาง
้
เออ
ยังวะ
ว่าโทษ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 
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษ
เดินขึ้นมาจนปวดบาเลย หาบอยู่หมดคืน
สิฮอด ไปฮอดน้องเส้นต่อแล้ว ไปถาม
เออ
ปงกระตาไว้ปงกระตาไว้สิไปถามทางไปปันลงย่างว่าซั่น
เออ
โอ
เออ
้
มานี่พันไป ตาสองน้อยนางโอ้ยังกันไว้
อ่ะ
โอ้
พันมีไข่บัด
ใครอยู่นี่ตา
ฮะ
อืม
เนี่ย
งัวพันมากินไข่กว่าตาน่ะ
โอ
อ๋อ้
งัวกินไข่
ไปแล้วบัดนี้จังว่าตีจังไดเขาตีบ่เป็นดอกว่าซั่นน่ะ
เออ
ปงไว้บ่แม่
เออปรุงไว้
นักหลาย
เออ
หาบของไป
ไข่ไข่ในกระตานึกว่ามากินเลียอยู่เลียอยู่อันห่างบ่หลาย แต่ว่ามันแตกมุนเบิด
โอ้เหลืออยู่
มุนเถียนไข่เหลืองพร้อม
อืม
งัวมากินแต่บาดนี่
ทั้งสองกับตาเลยบ่แม่
บ่ ฮะ
ทั้งสองกับตาเลยบ่
ตาหนึ่งบ่มีมีเหลียตาเดียว
เหลือตาหนึ่ง
เหลียอันไข่น่ะอยู่ตาหนึ่งแต่ว่ามันแตกบัดนี้เลี้ยงอุ้ย
เออ
เออเออ
หุยอยู่ในตาน่ะ
อ
ป้าดโถ
ืม
เออ มันตีเป็นจ้าไปทั้ง
ไข่แตกเตี้ย
ไข่แตก
อืม
ไข่แตกยังไงเหรอพ่อเอ้ย
โอ้ยเลขมันแตกแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าหาบไป
เนาะ
หาบคักหาบเนี่ย
เออ
หาบไข่บ่
เมื่อคืนยังมาฝันอีกดิบัด
อืม
อ้าว
หือ
เอ้า
มือขึ้นนี่
ฝันไม่ได้หาบเขาอีกหรือบัด
เอ้
เฮ้อ
เขามาที่บัด
า
เป็นมัดเอาคือจังเอาคือจังห้อง
เอาขั้นเหลาน่ะขั้นเหลา
เออ
ห้องหามเขาใส่ไม้ตะกี้
เออขั้นเหลาเห็นบ่อนที่เจ้าเงา
เออเออ
โอ
แหลม
เออ
เออ
ๆไปเสียบเสียบแล้ว
้
อืม
ข้างนั่นข้างนี่นะ หาบสิลัดไปบ้านดงสะพันนี่ละบัด
ป้าดโถ
เอา เมื่อแรกที่หาหาไปดงเห็นตัว
สิไปบ้านดงย่าง
เออ
บ้านดงย่าง
ไปฮอดดง
เออ
เออ
ต่อ
มือสองมาหาไปบ้านเอียงก่อน
บ้านดงดงสะพันเนี่ย
บ้านดงสะพังเนี่ย
โอ้ครับเข้าบาดิเต้
ดง ดง
เออ
ดงดงอุ่นดงสองพันเนี่ย
เออ ดงสัมพันธ์เออเออเออ
อ้าว เลขครับอีกแค่พี่น้อง
เออ
แต่ว่าข่อยว่ามันเหล็กมันสิหาบอีกว่านี่แหละ
คิดว่าจะได้ได้แม่หาบตัวใดล่ะ
อืม
สองขึ้นซ้อนแล้วอัน
อืม
สองคืนซ้อนจุดปวดไหล่
แต่ฝันว่าได้ ฝันว่าได้หาบ
เออ
ทั้งว่าสิตีตัวใดขึ้น
หาบเข้า
ข่อย ข่อยข่อยตีว่าเป็นนี่คันบ่ให้เป็นตัวคือว่าหัน
โอ
อันงวดก่อนนี่หาบคุ
้
เออ
เออ
มันเป็นเก้าหกเก้า
โอ เออ
อ่ะ
งวดนี้หามเขา
ตา เออ ทั้งหาบเขาทั้งหาบอันกระตาใส่
เออ
มันจะเป็นหยังล่ะ
งวดก่อนมันหกเก้าหกเนาะ
อ่า
งวดนี้มันสิบ่เก้าหกเก้าหก
หัวจักแล้ว
เก้าศูนย์เก้า
โอ
เออ
ไข่เป็นศูนย์ว่าไข่พอ
ก็ตีบ่เป็นกันเนี่ย
อื
เออ
คือสิหา
ม
เออ
เก้าศูนย์เก้าดิบ่
เออจักแล้ว อันนี้
เขาเนาะเขากับสิเก้าตัว
เออ
หาบเข่าเนาะ
เออ
ว้าย
หาไผมาเปลี่ยนกับว่ามีผู้เปลี่ยนเมื่อมือเพื่อน
เออ
หาบผู้
ไปบ้าน
เออ
เขาเก้าศูนย์เก้าเท่านั้นละแม่เอ้ย
นะ ว่าซั่น
เออ
อืม
มันแตกเด้อบาดนี้ใครก็ได้
แม่ไข่แตกอีก
เออ
เออใคร
บาท
สิตีว่าจังไดกัน
มือสองนี่หาบเขาเต็มตาเลยบ่แม่
อืมหาไป โอ้ยจนรถนึกว่าไม่คาดจนเอ็นเขาเขาสองข้าง
โอ้
ยังว่า
อ๋อ
เอาเขา
ฝันจังได
เออ เขามันเป็นยังแม่
เขา
จักหัวเขาก็เขา
เออมันเข้าแล้วเลข
เขาก็บ่เก่า
เขาจะได้เลขกี่
เออ แต่ว่าบ่เลขตัวไหนล่ะแม่
แล้วเขาซื้อไว้ตัวใดแล้ว
เฮ้ยล่ะ
เออ นั่นน่ะ
ซื้อตัวไหนไว้ล่ะแม่
ซื้อไป
เก็บตัวได้ไปแล้วอะ
ซื้อใบลอตเตอรี่
เออ
เออ ซื้อตัวไหน
นี่
จักซื้อตัวใดเนาะ
โอ้มันเขาแล้วบ่
เออเอาเอาเอา
โทษโทษโทษ
นอกบาทนี่ตก
มาเบิ้งบาด
โทษโทษโทษ
เป็นบาทลอตเตอรี่
เดี๋ยวมาเบิ้ง
โทษโทษ
มาแล้ว
จกมึง
เออ
ซื้อได้จังฝันมันบ่แม่นี่
ซื้อแล้วจังฝัน
อ้า
โอ้
ว
ฝันเมื่อคืน
ลอตเตอรี่ก็มีแล้วพี่
บ่ต้องไปหาไก่
ซื้อแตะหลาย
น้องเอ้
พี่น้องเอ้ย
มือ
ยบาทนี่
เออ
แล้วดิ
อ้าเบิ่งบาทนี่
อ่า
เออ
เบิ่งเบิ่งบาดนี่พี่น้องรุ่นไป
ซื้อแตะหลายมือแล้วดิ
เออ
นํกัน
อืม
ซื้อไว้แล้วจังมาฝันว่าหาบเขาพี่น้อง
อืม
อืมอืมอืมโอ้
เออ โอ้โทษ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 
พับไปย่างดีเลย
เออ
โทษโทษ
เอาแม่น่ะ
เอา
เออ
ไหนพี่น้องรุ่นไปน้ำกัน
ปีหนึ่งว่าสิมีจังได
โอ้โทษหลายไปตัวนี้
อือ
หวยสามใบเลย
โอ
เออ
โอ้้
เออไปแล้ว
ไม่ยังไงแม่นี่
อ่า
เออ
เก้าเจ็ดหกโอ้ย
ซื้อไป ไปอันนั้นเจ้าของนั่น
เอออันนี้
ยังเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์บ่
หกหกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์
อัน
กับสี่เจ็ดแปด
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด
เอา
จับหลัก
ยอมรักเอา
จับขอจับหลัก
เออเจ็ดศูนย์
โอ
คือมาเรียกเขาแล้ว
ส่ว้นอันอันอันนั้นใบยังแม่น
เจ็ดหก
เจ็ดหก
อืม
อันนั่นละตัวสี่ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเอ้ยเก้าเจ็ดเก้าหันละ
อืม
มันเจ็ดเก้าเจ็ดหกเด้เอาหัวขึ้นหัวลง
ครับครับ
เออ
อืม
นั่นแหละครับ
แต่ว่าซื้อหมายถึงว่าซื้อสามชุดนี่ไว้เรา
เออ
หาบเขา
เออมาฟัน
เอาเลขท้ายมันน่ะเขียนไว้
เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหก
มีเจ็ดศูนย์โอ้เจ็ดหลักสิบแต่ไม่มีหาบอยู่อันหนึงน่ะ
เก้าเจ็ดหกมันบ่
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหกเป็นเก้าเจ็ดเก้านี่แล้วอืม
หกโอ้ เก้าเจ็ดหกหกเจ็ดศูนย์พอสบายอีตัวหนึ่งกับสี่เจ็ดแปดบาทนี่โอ้
เก้าเจ็ดหก เออหกเจ็ด
ย
เพราะว่าเพราะว่าเลขเจ็ด
ศูนย์ดิ
หกเจ็ดศูนย์
งวดนี้มากเจ็ด
สี่เจ็ดแปดอีกชุดหนึ่ง
ว่าเจ็ดสิมานะ
เออ
มีสามชุดพี่น้อง
โอ้ มักเก็ต
งวดว่าหันมาเก้าเลย
แต่ว่าเจ็ดหลักสิบ
เก้าแปดเก้าเจ็ดเก้า
เออ
อ่า
นำนะ
เอาให้จะตัดแบบแรกก็ตัด
เว้ยมันมีให้ตัวหนึ่งหาบแล้วนี่
อืม
มันนี่หกเจ็ดหกคือเก้าบ่คือเก้าเจ็ดหก
จักแล้วเดี๋ยวพัน
เออเออมันเก้าเจ็ดเก้า
หรือว่ามันเขาแล้วได้หันน่ะมีเจ็ดหกเจ็ดศูนย์
เออ ตัวนี้แหละตัวสีหาบนี่
เจ็ดศูนย์สองตัวบ่
ตัวสีหาบคือเก้าเจ็ดเก้านี่ละ
เจ็ดศูนย์สองใบเตะ
เออเจ็ดศูนย์เอ้า
เอาบ่แม่นเจ็ดแปดหรือใบ
อ่า
เจ็ด
เจ็ดแปด
หนึ่ง
แปดดิ
อืมไฟหัวมันลงไป
ห่วย โอ้ย เอาสัน
ไปว่าอยู่
อืม
เออสี่เจ็ดแปด
ปอด
อื
โอ้ยว่ามันที่เป็นตัวนี้ซุ
ม
จักแล้ว
เอาขวดหัวมันลงไว้นี่
สามตัวสิแตกแล้วแต่อยู่นี่แม่อยู่นี่
โอ้
จักแล้ว
โอ้
เออ
ยังว่ายังว่าข่อยว่าข่อยสิตีตัวใดข่อยตีบ่เป็นตีเลข
เออแต่ว่าซื้อไว้แล้วนี่ล่ะติ
เออซื้อไว้แล้ว
เอา
อืม
แต่ว่าคันบอกคือว่ามันก็ง่ายเนาะ
เป็น
เออ
อืม
ตัวเลยตีแม่บ่ต้องคิดหนักมันบ่
เป็นโตโลดเออ มันก็
อื
เออ
ง่ายตัว
ม
เออ
นี่ถึงมัน
เอามันหาบอีกมันก็สิ
เออ
เข่าอยู่สองฝั่งก็สิบ่
จังว่ามันได้หาบสองคืนแล้วนี่หาบอย่างนี้มันสิเข้าตัวใดว่า
อืม เออ
เลขหาบบ่
ตัวใดแม่เอาตัว
มันสิเต่ามันสิ
ตัว
ตอง
ฮะ
มันสิ
อ่ะ
ย่านมัน ย่านจับบ่ถืออีกคือเก่าดอกเก่าเก้าแปดเก้าเจ็ดด้วย
เออ
เออ
ดันไปออกเก้าหกอีกเห็นบ่
อ่า
เออ
อันนี้ก็เก้าหยัง
เออ มันก็มีนี่เด้แม่ตัวเดียวกันนี่นี่สองอันนี่
เออเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเนี่ย
เออ
ไอ้สองอันนี้ตัวเดียวกันนี่นี่
หกเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปด
เออ อืม
ดันมันสิไปออก ตัวใดเลย
เออ
หาบได้ไหมหาบดิ
มันใกล้ๆกัน
อย่าลืมว่าหาบเด้อ
อ่ามันคือ
เออ
อ่าตัวนั้นนะมันถือแล้วเพิ่นซื้อไว้มันเข่าแล้ว
อ่า
อ่า
เออ
มีสามชุดพี่น้อง
ตัวได้
อ่าเพิ่นซื้อไว้แล้วมีสามชุด
อืม
แล้วก็ฟันว่าได้เข่าหาบเข่าเนี่ยหาบจนว่าเก็บหลังมัดเออเก็บไหล่มาได้เศร้าอยู่
อืม
อ่า
ได้แล้วค่ะสี่
คืออะไรตี
มีสามชุดในนี่แหละ
เอาแล้ว
อ่า
อ
หาบจนว่านั่นื
ม
เก็บไหล่พี่น้องเอ้ย
อ่าหาบแอหาบแอ
ยัง
อ่า
น
เห็นบ่ยังมาหาบ โอ้ยังมาฝันซ้ำอีกว่าได้หาบอีกเมื่อคืน
เออ
อื
อืม
นี้อยู่วันนี้ ก็หาบ
ม
หาบไปหาบเขามัดไป
อืม
อ่าพี่น้องเนาะแคปกันจอครับผมเนาะ
หาบ อืมหาบคักหาบเนี่ยปกติแม่
อืม
เฮงๆปังๆทุกท่านครับ
อืม อ่าครับผมโศกโศกรวยๆเด้อครับ เด้อ FC ครับผม
มาบอกเป็นตัวอีกนะเป็นหยัง